ใครที่เคยอ่านหนังสือดรโจเล่มนี้ หรืออีกหลาย ๆ เล่มนะคะ หนังสือเล่มนี้จะเขียนเสมอว่าร่างกายเราสามารถรักษาเยียวยาด้วยตัวของตัวเองได้ ดรโจก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่เขากระดูกหักแล้วก็อยู่ๆเขาก็แบบรักษาเยียวยาด้วยวิธีของเขา ตอนที่ตูนอ่านตูนฟังเรื่องราวของหลาย ๆ คนที่แบบรักษามะเร็งได้หรือป่วยฟื้นฟูจิตใจได้อะ ตูนก็อ๋อโอเค ร่างกายเราก็สามารถฟื้นฟูได้ตัวของตัวเอง แต่มันจะมีจิตใต้สำนึกบางอย่างค่ะ ที่ดึงเรากลับไปสู่พื้นที่ที่เรารู้สึกว่าปลอดภัย ตูนจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมานะคะ อยู่ๆตูนก็ป่วยเป็นโรคบะไหล่ติดยกแขนไม่ขึ้นแบบยกแขนไม่สุดโดยที่แบบตูนก็ตกใจว่าอ๋อมันเกิดอะไรขึ้นกับเรา ตอนแรกมันก็น้อยก็เสียใจ แต่ตูนก็รู้ว่าอาจจะเกิดจากพฤติกรรมของเราเนี่ยแหละเป็นตัวทำให้เราเกิดโรค และไม่นานเนี้ยค่ะตูนก็ไปเจอศาสตร์ศาสตร์หนึ่ง ตูนไปเรียนกับอาจารย์ท่านหนึ่งเรียกว่าสภาวะสั่นสะเทือน ซึ่งสภาวะสั่นสะเทือนเนี้ยมันจะสามารถช่วยให้เราอยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลาย หรือเวลาเราเจอสภาวะตกใจมากๆ โดยที่เราเป็นผู้ใหญ่ เราจะรู้สึกว่าการสั่นสะเทือนหรือทำอะไรเป็นเรื่องที่แบบน่าอายไม่น่าทำ หรือแม้แต่การกระดิกเท้าของมนุษย์ในสังคมเมื่อก่อนนะคะ ที่เขายังไม่ได้ยอมรับ เขาจะบอกว่าเป็นเรื่องที่แบบเสียมารยาท หรือเวลาเด็กไปเที่ยวสวนสนุกค่ะ ก็จะแบบเกิดอาการสั่น นี่แหละค่ะสภาวะบางอย่างมันทำงานกับจิตใต้สำนึกแล้ว และตอนที่ตุนไปเรียนสภาวะสั่นสะเทือนเนี่ยค่ะร่างกายเราอ่ะมันสะสมความเครียดทำให้เราเกิดโรค ตุนก็อยากจะไปออกกำลังกายไปเจอคนทำให้รู้สึกได้สื่อสารกับมนุษย์บ้างเพราะอาชีพที่ตุนทำอยู่ส่วนมากตุนจะคุยกับนักธุรกิจ และน้อยครั้งที่ตุนรู้สึกว่าการทำอะไรไร้สาระวาดรูปการเยียวยารักษาใจก่อนหน้านั้นนะตุนรู้สึกว่ามันเสียเวลาชีวิตเสียเวลาในการหาเงินแต่จริงๆแล้วถ้าตุนเรียนรู้ศาสตร์พวกนี้เร็วๆขึ้นมากกว่านี้นะคะตุนอาจจะแบบมีเงินทะลุเพดานมากกว่าที่เป็นอยู่ก็ได้ และเรื่องที่ตุนจะเล่าคือตอนที่ตุนไปเรียนมันจะมีท่าออกกำลังกาย เอ็กซ์ไซส์ หลายๆท่านะคะ แล้วอยู่ๆอ่ะร่างกายมันก็สั่นสะเทือน ตอนที่ตุนสั่นสะเทือนตุนรู้สึกว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับฉันน่ะ ฉันทำไมแบบสั่นแล้วคนอื่นจะมองฉันยังไงฉันอายหรือเปล่า และอยู่ๆนะคะไอ้เส้นที่มันมันตึงอยู่ไหล่ตรงเนี้ยมันก็ขึ้นตืดมาที่กระบอกตา แล้วครูอ่ะเขาก็เดินผ่านมาแล้วเขาถามว่าเกิดอะไรขึ้น ตูนก็เลยบอกว่าอ๋อพอดีแบบรู้สึกแบบอายอะเดี๋ยวคนอื่นเขาจะมองว่าเรารู้สึกเราทำอะไรอะตลกหรือเปล่า แล้วมันก็ปวดกระบอกตาค่ะ เขาก็เลยบอกว่าโอเคให้เราผ่อนคลายและให้เรารู้สึกว่าพื้นที่นี้มันปลอดภัยค่ะ ตูนก็แบบโอเคตูนก็หลับตาแล้วก็ทำตามที่แบบครูเขาบอกปล่อยร่างกายให้แบบรู้สึกผ่อนคลายและอยู่ๆเชื่อปะมันก็เกิดการสั่นสะเทือนของแขนข้างขวา ซึ่งแขนข้างเนี้ยเป็นแขนที่ตูนกายภาพมาแบบนานอาจจะเกิดจากร่างกายเราตอนเนี้ยมันกำลังซ่อมแซมตัวเองอยู่อะแล้วขา ขามันก็แบบสั่นแล้วท่าที่สั่นน่ะมันเป็นท่าที่ครูที่ตูนไปหาหมอเป็นหมอกายภาพนะคะเขาอะให้ตูนขยับแบบเคลื่อนไหวกระดูกบริหารกระดูกสันหลังบริหารอ่าก้นกบโดยท่าที่ขามันก็โยกไปโยกมากระดูกสันหลังมันก็ขึ้นขึ้นลงลงตูนก็บอกมันเป็นท่าที่หมอที่บอกให้ฉันทำกายภาพอะให้ฉันทำแต่ฉันก็ทำบ้างไม่ทำบ้างเพราะฉันไม่รู้อะว่าการทำแบบนี้มันได้ผลลัพธ์ยังไงจนตูนมารู้ว่าร่างกายมนุษย์ของเราสามารถรักษาเยียวยาเราได้ด้วยตัวของตัวเองและถ้าใครอยากรู้นะคะก็อย่าลืมไปกดหนังสือเล่มนี้มานะคะแล้วก็มาแชร์ให้ฟังค่ะว่าทำแล้วรู้สึกอย่างไร